จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีลักษณะพิเศษ เพราะความหลากหลายของชนเผ่าต่างๆนะคะ วันนี้ Happy Morning ขอพาคุณผู้ชมมารู้จักกับชนเผ่าต่างๆ ของที่นี่กันค่ะ ชาวส่วย ในอดีตจะมีการแต่งกายโดยการสวมเสื้อที่ทอด้วยผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือค่ะ ส่วนผู้หญิงจะสวมผ้าซิ่นขั้นทอจากไหมควบสีเขียวอมน้ำตาล สวมเครื่องประดับที่ทำจากเงินค่ะ ผู้ชายจะนุ่งสรงไหมควบลายสีแดงสลับเขียวหรือดำค่ะ ชาวส่วยบางกลุ่มจะมีความสามารถในการตีมีด จอบ เสียมเป็นต้นค่ะ ชาวเขมร ในอดีตมีการแต่งกายโดยการสวมเสื้อที่ทอด้วยผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ ผู้หญิงจะสวมผ้าซิ่นขั้นทอจากไหมควบสีเขียวอมน้ำตาล ผู้ชายจะนุ่งสรงไหมควบลายสลับสีแดงและเขียว มีการแสดงที่น่าสนใจอย่างรำสีพุทธเทสวนและกันตรึมค่ะ ชาวลาว ชายจะนุ่งเสื้อหม้อห้อมกับสรงไหมหรือกางเกงขาก๊วย หญิงจะนุ่งเสื้อคอกลมแขนกระบอก มีผ้าสบายเฉียง นุ่งผ้าซิ่นยางเลยเข่าเล็กน้อย และเกล้าผมมวยสูง ชาวลาวจะมีประเพณีอย่างงานบุญบั้งไฟ การฟ้อนกองตุ้ม งานฝีมืออย่างการปั้นหม้อ รวมทั้งการแข่งเรือยาวในช่วงเทศกาลออกพรรษาค่ะ และสุดท้ายชาวเยอค่ะ การแต่งกายผู้หญิงจะนุ่งผ้าแถบรัดอกและโจงกระเบน ผู้ชายจะสวมเสื้อหม้อห้อมหรือเสื้อย้อมมะเกลือสีดำ นุ่งกางเกงขาก๊วยหรือสรงค่ะ ชาวเยอจะมีเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าสไนมีความศักดิ์สิทธิ์มากและทำมาจากเขาควายค่ะ โดยในจังหวัดศรีสะเกษนี้จะมีแหล่งเรียนรู้ด้านวัฒนธรรมสี่เผ่าตั้งอยู่ที่พระธาตุเรืองรองค่ะ สนับสนุนโดย จังหวัดศรีสะเกษ